สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำพันไม้ในโรงเรียนกันค่ะ พันไม้ที่เราจะแนะนำนะคะก็คืออังกาบหนูค่ะ หรือว่า Porcupine Flower
ค่ะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเบลาเดียค่ะ
จัดอยู่ในวงเหงือกปลาหมอหรือว่า Acanthaceae ค่ะ ค่ะ ลักษณะของต้นอังกาบหนูนะคะ เป็นลักษณะของไม้พุ่มเตี้ยค่ะ สูง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ มีหนามยาว หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ แล้วก็มีลักษณะดอกเป็นดอกสีเหลืองคล้ายๆ ดอกชบาค่ะ
ค่ะใบมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ เป็นยาขับปัสสาวะ และยาชูกำลังค่ะ รักษาไข้ รักษาไขข้อ โรคตับ ท้องอืด ท้องผูก โรคดีซ่าน รักษาบาดแผล และเพื่อบรรเทาอาการปวดฟันค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำพันไม้ในโรงเรียนของเราค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ